สวัสดีครับไกด์ล้านนานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านเจ้าน้อยคาเฟ่ครับ อยู่ตรงข้ามกับวัดเจดีย์เหลี่ยมนะครับผมใน Wiang Kum Kam ครับ ร้านนี้อยู่ติดน้ำปิงเลยนะครับ บรรยากาศดีครับผมก็นี่ครับวันนี้ผมสั่ง เป็นบราวนี่นะครับผมทานกับไอศครีมครับ แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกล้วยแล้วก็วิปครีมด้วยครับ หน้าตาน่าทานครับนี่ครับบราวนี่ แล้วก็เครื่องดื่มผมสั่งเป็น mixed berry ครับ เป็นสมูทตี้ mixed berry ครับ น่าทานครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมบราวนี่กันก่อนนะครับ ว่ารสชาติบราวนี่ร้านนี้เป็นยังไงบ้าง นะครับ อร่อยดีครับบราวนี่ ไม่แห้งนะครับผม ข้างในยัง ไม่ชุ่มเกินไปแล้วก็ไม่แห้งเกินไปครับ รสชาติใช้ได้ครับบราวนี่ที่นี่ แล้วก็อันนี้ต่อไปนะครับ เป็นสมูทตี้ mixed berry ครับ ครับ สดชื่นทีเดียวครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ ลองแวะมาครับ ถ้าใครมาแถวนี้นะครับ Wiang Kum Kam ร้านเจ้าน้อยคาเฟ่ครับ อยู่ตรงข้ามวัดเจดีย์เหลี่ยมครับ แวะมาทานกาแฟ ทานสมูทตี้ ทานขนมก็ได้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศของร้านนะครับผม นี่ครับ เป็นบรรยากาศ ภายในร้านครับ ถ้ามองทะลุหน้าต่างไปผมไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า ตรงนั้นจะเป็นวัดเจดีย์เหลี่ยมเลยนะครับ ลองซูมดูครับ นี่แหละครับ เห็นเป็นเค้าโครงนอกหน้าต่างนั้นคือวัดเจดีย์เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ถ้าเรา หันไปฝั่งตรงข้ามนะครับ อันนี้เป็นภายในร้านนะครับ ผมอยู่ภายในร้าน ตกแต่งได้สวยงามทีเดียวครับ ก็ด้านนอกนู้นนะครับ ฝั่งตรงนี้ครับ ด้านนอกที่เป็น ถัดจากโซน outdoor ตรงนั้นไปนะครับ ก็จะเป็น น้ำปิงแล้วนะครับผม งั้นติดแม่น้ำบรรยากาศดีครับ นอกจากอาหารนอกจากเครื่องดื่มแล้วนะครับผมก็มีอาหารด้วยครับ ถ้ามีโอกาสลองแวะมาครับร้านเจ้าน้อย คาเฟ่ครับ